สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ปุ่มต่างๆในเกมนะครับ แล้วก็อธิบายว่าแต่ละอย่างมาใช้ยังไงนะครับผมเชิญรับชมกันเลย อ่าปุ่มในเกมก็จะมีหนึ่งนะครับจอยสติ๊กนะครับไว้เลื่อนอ่าไว้เดินเคลื่อนที่นะครับ บนล่างไม่เกี่ยวนะครับ อ่าตีเบานะครับปุ่ม A ครับ อืม แล้วก็ต่อมาปุ่มโจมตีพิเศษนะครับโจมตีหนัก ปุ่ม B ครับ ต่อมาครับ ปุ่ม C นะครับเป็นปุ่มกระโดดครับกระโดดหน้ากระโดดหลังก็แล้วแต่ว่าเราจะกดจอยสติ๊กไปทางไหนนะครับ ต่อมาปุ่ม D ก็คือปุ่ม dash นะครับหรือพุ่งครับ นี่ พุ่งหน้าพุ่งหลังอยู่ที่เราเลือก แล้วก็จะมีปุ่ม S นะครับ ปุ่มเป็นท่าไม้ตายครับ อ่าต่อมาจะเป็นวิธีการใช้ปุ่มต่างๆนะครับ มาปุ่มแรกเลยนะครับ คือปุ่ม A ครับ ปุ่ม A นี่ก็จะมีความสามารถในการตีปกตินะครับ อ่าข้อดีคือออกเร็วแต่ว่า damage เบานะครับ อ่าการกดปกติก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตีได้สี่ครั้ง อ่าต่อมาก็เป็นบนอ่ากดกดจอยสติ๊กไปข้างบนนะครับ แล้วกด A แล้วก็คือ อ่าท่า anti air ของ character ตัวนั้นๆนะครับ อย่างเช่นผมเล่นจามานนะครับ นี่ก็ จะเป็น ท่า uppercut uppercut ไฟนะครับนี่ นี่เรียกว่าบน A anti air ต่อมาครับล่าง A จะเป็นการ parry ครับ การ parry คืออะไร ก็คือ อ่าตอนเขาโจมตีมานี่เราจะปัดป้องนะครับ เขาก็จะกระเด็นออกไปอ่าเดี๋ยวผมแสดงให้ดู นี่นะครับ นี่เขาก็จะกระเด็นออกไปนะครับ อ่าและอ่าการ parry นี่คือเราจะใช้ อ่าจะจะใช้หนึ่งบาร์นะครับ บาร์ตรงนี้ ใช้หนึ่งใช้หนึ่งบาร์ในการใช้ parry แต่ว่าเมื่อ parry สำเร็จเราจะได้เราจะได้คืนมาสองบาร์นะครับ อ่าคุณผู้ชมลองสังเกตนะ นี่ครับดูบาร์ข้างบนนะครับ เมื่อสำเร็จมันจะขึ้นมาสองบาร์นะ เนี่ยถ้าพลาดก็คือเสียไปหนึ่งบาร์ฟรีๆโอเคครับ ต่อมานะครับปุ่มที่สองครับ ก็เป็นปุ่ม B ครับ อ่าปุ่มโจมตีพิเศษนะครับ กดปกติก็จะเป็นการใช้ท่าปกติของตัวละครนั้นนะครับ อ่าแล้วก็จะมีบน B บน B ก็เป็นอีก skill หนึ่งนะครับของแต่ละครตัวนั้นไอตัวนี้ก็คือ ยั่วยวนศัตรูนะครับ ถ้าศัตรูโจมตีมาก็จะทำการโจมตีสวนนะครับ อ่าต่อไปล่าง B ครับก็จะเป็น skill เหมือนกัน อ่าสรุปได้ว่าของแต่ละตัวละครนะครับจะมี skill อ่าบน B ล่าง B แล้วก็ B ปกติครับ ต่อมานะครับ ปุ่มที่สามครับ ปุ่ม ปุ่ม C ครับ ปุ่ม C คือการกระโดดนะครับ กระโดดไปหน้ากระโดดไปหลังก็คือแล้วแต่เราเลือกเลยกระโดดอยู่กับที่ครับ และตอนอ่าระหว่างที่กระโดดเพิ่มสามารถกด A และ B ได้ครับ เป็นการโจมตีจากข้างบนนะครับ อ่าของแต่ละตัวละครก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปครับปุ่ม D ครับ ปุ่ม D คือการ dash นะครับ การพุ่งไปข้างหน้าข้างหลัง และความสามารถของมันก็คือระหว่าง dash ปุ๊บเราจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ dash อยู่เราจะไม่สามารถทำการป้องกันได้ครับ มีความสามารถพิเศษคือล่างล่าง D ครับ เป็นการบังคับพุ่งนะครับ มีไว้ทำไม เราสามารถใช้ท่า dash นี้ถ้าเราใช้ถูกจังหวะปุ๊บเราจะสามารถเราจะสามารถหลบ skill นั้นๆได้นะครับ แล้วก็ได้ได้บาร์คืนมาหนึ่งบาร์นะครับ ปกติแล้ว การใช้ร่าง D นี่จะจะใช้สองบาร์นะครับในการใช้ และความสามารถของร่าง D นะครับ เราจะสามารถใช้ skill ซ้ำได้นะครับใน combo นั้นๆนะครับ อย่างนี้นะครับจะโดน แต่ถ้าเป็น เป็น dash ปกตินะครับ แบบใช้หนึ่งบาร์ อ่าระหว่างโจมตีและ dash นะครับ มันจะใช้หนึ่งบาร์นะครับ ไม่โดนนะครับ โดนครับ อ่า นี่คือความสามารถครับ ถ้าปุ่ม S ครับ ปุ่มท่าไม้ตายครับ อ่ากดปกติก็จะเป็นท่าไม้ตายของตัวละครนั้นๆนะครับ ต่อมา อันนี้คือร่าง S ครับ อ่า ต่อมานะครับบน S บน S คือการผลักศัตรูออกไปนะครับ ผลักทุก skill คือระหว่างที่เราใช้อันนี้อยู่เราจะเป็นอมตะครับ แล้วก็คือจะเสียจะเสียเกจไปทั้งหมดสี่เกจนะครับ ใช้สี่เกจในการใช้บน S นะครับไว้เอาไว้ใช้ระหว่างตอนที่เราใกล้จะแพ้นะครับแต่ว่าเราเลือดเหลือน้อยแล้วแบบเขากำลัง skill มานี่เราก็ใช้หลบ หลังจากนั้นเราก็หาวิธีสู้กับเขาเอาเอง และระหว่างใช้อันนี้อยู่นะครับสามสิบวิถัดมานะครับ รวมถึงระหว่างใช้บน S นะครับสามสิบวิถัดมาคือเรา stamina เราจะรีช้ามากๆนะครับ อ่าประวัติศาสตร์ที่ได้ดูนะครับ สังเกตว่า stamina แทบจะไม่รีเลยครับนี่ มันจะรีช้ามากๆครับ อ่า แล้วก็ถ้าร่าง S นะครับ มันจะใช้ ทั้งหมดห้าบาร์นะครับ และเลือดของเราต้องเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เลือดเป็นหลอดสีเหลือง แล้วก็มีสายฟ้าขึ้นตรงบาร์นะครับ ถ้ามีครบห้าบาร์ปุ๊บเราก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ ระหว่างใช้ท่าไม้ตายเราจะเป็นอมตะนะครับ ถ้าเขาโจมตีมาระหว่างที่เราใช้ท่าไม้ตายอยู่เขา เขาก็จะโดนเต็มๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเขาเอ้ยถ้าเราตีพลาดไปแล้ว แล้วเขาโจมตีมาที่หลังก็คือเราจะโดนนะครับ เราจะไม่เป็นอมตะแล้ว ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ